สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฝนในช่อง by fon นะคะ วันนี้ มีอะไรมานำเสนอทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาอะไรเนี่ย เอ่อ แกะกล่องนะคะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะ กล่องกล่องจริงๆนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้เป็น เอ่อ เป็นน้อง น้องอะไรอ่ะ ไม่ใช่กุหลาบนะคะ ไม่ใช่กุหลาบ แต่เป็นน้องฤาษีผสมนะคะ ไม้ใบของเราทำการ เอฟ มา เรามาดูแล้วเปิดพร้อมๆกันค่ะ มาจ้า มาจ้า ขอปิดนะ ขอปิดไว้กัน ขอปิด ขอปิดชื่อไว้ก่อน แกะด้วยกันค่ะ นี่ เรามาดูหน้าตาว่าความเป็นไม้ใบเขาน้องเขาจะมียังไงนะคะ อ่า แทนแทนแทน น้องเขาจะเป็นยังไง จะสดชื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความสวยของน้องเขา เราได้มาหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็คือสองต้นนะคะ อันนี้ก็จะสาม ได้มาสี่ต้นนะคะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เพราะฝนใช้กล้องหลังนะ ใช้กล้องหลังนะ เรามาเปิดพร้อมกันค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เสียงจะดังหน่อยนะ เพราะว่าหน้าบ้านของเราอยู่ติดถนนนะคะ เรารีบเปิดรีบแกะแล้วก็ <laughs> เอาไปไว้ในที่ที่เขาจะอยู่นะคะ เผื่อว่านะคะ มีใครจะชอบฤาษีผสมแบบฝนนะคะ เผื่อนะคะ เผื่อมีใครจะชอบฤาษีผสมแบบเรานะคะ เดี๋ยวนะ เออ ขอทำการแกะหมดนะ แล้วค่อยมาโชว์ น้องเขาสดชื่นมากนะคะ เพราะว่าร้านเท่าที่ทราบนะคะ ที่ทราบที่อยู่ของร้านนะ ที่เอฟมา เขาก็น่าจะอยู่อำเภอใกล้ๆกันเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็ได้ทำการเอฟมา ก็เลยมาถึงเร็วนะ อืม เออ ชุบ อ่า นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม เห็นไหม เห็นความสดของน้องเขาไหมคะนี่ น่าจะเป็นคองแดงนะ น้องที่เอฟมาเป็นคองนะคะ เป็นคอง ชื่อน้องคองแดง อืม ใครชอบบ้าง ใครชอบสีนี้บ้าง ใครชอบบ้าง ถ้าชอบก็ติดตามนะคะ <laughs> ว่าปลูกแล้วจะเป็นยังไง อ่า นี่สวยมากขึ้นกล้องมาก นะคะ โอเค ต้นต่อไปจ้า นะ ไป นะคะ อันนี้คือมาล่อนะ ล่อ ล่อ ล่อใครที่ชอบกุหลาบ แล้วก็มา <laughs> มาแบบ ตัดแบบ ใจร้อนอะเนาะ เฮ้ย อ่า นี่เอาข้างบนออกก่อนเนาะ ถ้าใคร เดี๋ยวมาดูกัน เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าฝนนั่งอยู่ที่ แล้วก็หน้าจอก็อยู่ที่นะคะ อืม อ่ะ โชว์ก่อน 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 นี่นะคะทุกคน นี่ไม่รู้ชื่อนะคะ รู้ไม่รู้ชื่อ นี่เห็นไหม สวยไหม สวยไหม ใครชอบ ใครชอบ ใครชอบยกมือขึ้นนะคะ เอามาล่อ เอามาล่อ <laughs> นะ คือเรามีกุหลาบแล้วนะคะ เราดูดอกแล้วต้องมีไม้ใบด้วยนะ อืม นี่อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ขยับไปก่อน นี่วางตัวนี้ชอบมากนะคะ ชอบมากนะคะ เป็นพันธุ์เดียวกันกับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นคลองแดงนะคะ อันนี้เป็นคลองชมพู แล้วกล่องนี้เป็นของส้ม อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างขออภัยนะ จ้ะ อืม ดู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 สวยไหมสวยไหมสวยไหม อ่า สวยไหมคะ สีสัน สดใส งดงาม สีสันไหม นี่ทำให้สวนของเรามีสีสันขึ้นนะ โอเค เดี๋ยว นี่ก็ติด ต้นสุดท้ายนี่น่าจะใหญ่กว่าเพื่อน อือหือ อือหือ ใครบอก มีดก็ไม่คมนะจ๊ะ ใครเห็นเดี๋ยวจะบอก โอ้โห ลุ้นไหม <laughs> ลุ้นกลัวโดนน้องไหม กลัวโดนน้องไหม นะ เออ อ่ะ ได้สำเร็จ รู้ล่วงอีกหนึ่งต้นจ้ะ มาต้นนี้ ต้นนี้น่าจะแกะง่าย ไว้นี่ อันนี้เป็นของส้ม นะคะ ของสีส้ม ใครเคยเอฟแต่กุหลาบ ไม่เคยเอฟไม้ใบ ไม้ใบเขาก็จะ ห่อแบบนี้ทุกคน <laughs> ทำกิ่งหัก โอ้ย เมื่อกี้แบบ สดๆร้อนๆเลย โอ้ยเสียดายอ่ะ เสียดาย ดึง จังหวะที่ดึงอ่ะ ไปดึงใบน้องเขามาด้วย นะคะ ก็เลยหัก หักเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปชำเนาะ นี่นะคะ นี่ <laughs> ที่จริงมันจะมาอย่างนี้ ที่จริงมันจะมาอย่างนี้ ติดกาวได้ไหม <laughs> เนี่ย ที่จริงน้องจะมาอย่างนี้นะ เนี่ย สวย อ่ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาไปชำไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา สำหรับเรา นะคะ ใบน้องหัก เด็ดออกเลย เป็นไง สีสวยไหม อันนี้คลองส้มนะ สวยไหม สวยเนาะ อ่ะ ทิ้งไป อ่า นี่ นะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปปลูกลงดินเลย ลงกระถางเลยนะ อืม ตอนปลูกไม่รู้จะถ่ายให้ดูหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน ดูความสีสันเขาสักก่อนนะคะ นี่ที่หัก เดี๋ยวเสียบ เดี๋ยวขอแกะนี้ก่อน ไม่ได้ผิดที่เขา แต่ผิดที่เรารีบแกะ นะคะ ผิดที่เรารีบแกะ แล้วก็ไม่ได้ใช้กรรไกร ใช้มีดไง ใช้มีด อืม อืม นี่จ้ะ เอ๊ะ หักยะ หักนั่นหักนี่จริงๆเลย ฝน อืม ก็ โอเค เดี๋ยว ปรับกล้องให้ <laughs> เป็นไงคะ เป็นไง นี่คือฤาษีผสมของเรานะ นี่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  สวยไหม สวยไหม นี่สีสัน อันนี้คือ คองส้มนะคะ คองสีส้มเป็นฤาษีผสมนะ อันนี้จะพันใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ ใหญ่กว่านี้นะ ถ้าเขาสมบูรณ์ ใบน้องจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ไม่ทราบชื่อ เห็นสีน้องแบบเป็นก้างปลาเนาะ แบบน่ารักน่ารักก็เอามา เป็นสีแบบใครชอบโทนสีนี้ก็นะคะ อันนี้ก็เป็นคองแดงนะคะ คองแดงที่จริงเขาจะใหญ่กว่านี้นะทุกคน สีสันใช่ไหม สวยงาม ใครชอบ ใครชอบตามได้นะ ตามได้นะ <laughs> อ่ะ สีชมพูนี่ชอบกว่า ชอบ ชอบจริงๆ ชอบไม่รู้จะบอกว่าชอบยังไง เห็นไหมคะ สีสันไหม สีสันไหม เฮ้ เห็นไหม นี่น้องเขา สวยมากๆนะ โอเค เดี๋ยวกลับกล้องก่อน <laughs> ใครชอบแบบนี้ตามได้ เดี๋ยวจะบอกพิกัดใต้คอมเมนต์ นี่จ้ะ เดี๋ยวขอโชว์ ขอโชว์ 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 สวยไหม <laughs> วันนี้พามาเปิดกล่องฤาษีผสมนะคะ นี่ ใครชอบบ้าง เดี๋ยวจะใส่พิกัด อ่า ใต้คอมเมนต์ไว้ให้ ร้านไหนพิกัดไหนก็ถ้าอยากรู้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ กล้องมืด กล้องมืด อุ๊ย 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 สวยไหม ล้มมาเนี่ยอะไรนะคะ อะไรที่อยากโชว์นี่ล้ม ล้มนะคะ ล้มนะคะ มาขอหยิบขึ้นมา ดินหกหมดเลย อืม กิ่งนี้ก็มาหักอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปชำนะ อืม นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็บอกกันไปแล้วเนาะ ว่าเป็นฤาษีผสม มีคองอยู่สามสี สีส้ม สีแดง แล้วก็ สีชมพูนะคะ โชว์ ใครชอบนะ ถามกันเข้ามา <laughs> ถามกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะขอลาตัว พูดผิดพูดถูก อ่ะ คลิปวิดีโอนี้เอาใหม่ คลิปวิดีโอนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปนี้ พูดผิดอีกแล้ว เอาใหม่นะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>